ทางไหน
อันนี้เป็นการปรับองศานะครับ ของ
ตั้งไว้นะ
ลำของน้องดีมนะครับ
เกลือ
ถ้าอยู่ก็ไม่ต้องรองลูก น้องดีมนะครับ พอดีมันเสือยังสวยจริงมัน ผู้รัดผู้งามนินนะครับลำที่สองนะครับกำลังปล่อยขึ้นไปนะครับด้านข้างจะเป็นการเล่นว่าวของขัวถอนนะครับ เหลือสมาชิกกลุ่มนักเรียนหญิงนะครับมปลายครับ ตอนนี้ซักซ้อมกิจกรรมปีใหม่คริสต์มาสอยู่นะฮะ นักเรียนวิ่งว่าวครับอย่ามาใกล้นะครับ ระวังมันแทงตกใส่หัวนะครับ เตรียมปล่อยครับ ฟังจังหวะการนับครับ ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยได้ โอ้โห ตกนู่นนะครับ ตกไกลเติบนะครับ